รู้หรือไม่ว่าฉายารถม้ามรกตของสโมสรลำปาง FC มีที่มาอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับฉายาของสโมสรลำปาง FC ครับได้มาจากการโหวตของแฟนบอลครับและฉายารถม้ามรกตก็ได้รับคะแนนสูงที่สุดสโมสรก็เลยนำฉายานี้มาเป็นฉายาของสโมสร ส่วนความหมายครับต้องแยกออกเป็น 2 เรื่องครับคำว่ารถม้านี่คือเอกลักษณ์ในการสัญจรของจังหวัดลำปางครับหากใครเคยไปเที่ยวลำปางครับเราก็จะได้เห็นรถม้าอยู่ตามถนนครับซึ่งปัจจุบันก็อาจจะไม่เยอะเหมือนอย่างแต่ก่อนแล้วนะครับก็อาจจะอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างวัดพระธาตุลำปางหลวงครับส่วนความหมายที่ 2คำว่ามรกตครับมันมาจากพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางอย่างพระแก้วดอนเต้าที่ทำมาจากมรกตครับสโมสรจึงได้นำทั้งสองคำนี้มารวมกันจึงได้กลายเป็นรถม้ามรกตแต่เรื่องราวของสโมสรลำปาง FC ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมยังมีเรื่องราวที่น่าทึ่งของตาสโมสรและสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางมาแนะนำให้ทุกคนครับหากใครอยากดูต่อก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กันโปรดกดหัวใจให้ผมก่อนนะครับและถ้าทำสิ่งเหล่านี้หมดแล้วก็ไปฟังกันต่อได้เลยครับเมื่อปีพ.ศ. 2559 ครับนิตยสารฟุตบอลระดับโลกอย่าง 442 ครับได้มีการเปิดโหวตโลโก้สโมสรฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกและตาสโมสรลำปาง FC ก็ได้อันดับที่ 2 ครับเป็นรองเพียงแค่สโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าทึ่งเอามากๆกับสโมสรไทยครับและสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดหากคุณไปเชียร์บอลหรือไปเที่ยวจังหวัดลำปางครับผมขอแนะนำที่นี่เลยครับวัดพระธาตุลำปางหลวงครับผมยกให้เป็นหนึ่งในพระธาตุที่สวยที่สุดในใจของผมเลยนะครับและอย่าลืมครับไปถ่ายรถม้าที่อยู่หน้าวัดพระธาตุกันด้วยนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของที่มาฉายารถม้ามรกตลำปาง FC ครับหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ